ก่อนที่เราจะมาเนี่ยเราก็จะต้องแบบเวลามีเข้าไป test ไปแบบเจอเข้าบริษัทอะไรเงี้ยต้องมีพวกใบสมัครกรอบอะไรต่างๆใช่ไหมครับก่อนที่จะเข้ามาเป็นศิลปินได้ วันนี้ผมเจอโชว์นะบอกตรงๆบอกตรงๆก่อนว่าเมื่อวานนี้นะฮะมีการโชว์รูปนี้เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งผมเห็นหน้าตัวผมเองแล้ว ผมบอกเลยว่า รับไม่ได้ รับไม่ได้นะฮะผมก็เลยโทรเมื่อเช้านี้เพิ่งโทรหาทีมงานพี่ช่วยเปลี่ยนใบสมัครนี่เลยมันโชว์จอใหญ่มากชัดด้วยนะขอหน่อยว่ามันมีรูปอื่นไหมที่แบบเชิดหน้าชูตาผมได้มากกว่านั้น ทีมงานว่าโอ้โหพี่แดนมันก็ใบสมัครมันก็มีประมาณเนี้ยพี่ผมส่งรูปให้พี่ดูเลยแล้วกัน ส่งมาปุ๊บให้พี่เลือกแล้ววงเลยว่าจะเอาไหน ผมก็เลือกอ๋อมีชุดเทาโหตั้งชุดดำปุ๊บ หน้าเหมือนกันหมดเลยเว้ย แล้วผมจะให้ดูว่านี่คือรูปที่ผมคัดมาแล้วจาก10 กว่ารูปที่มีนี่ครับ เอ้ยดีขึ้นมาล่ะเมื่อวานใครเห็นอ่ะ ดีขึ้นนี่คัดแล้ว รับได้แบบนี้แดนรับได้ นี่มาอายุ15 15 16อันนี้นะฮะ หล่อใสดีอันนี้มีทรงเมื่อวานไม่ได้ทรงเลยเมื่อวานนี้เข้าใจเลยว่าทำไมเฮียกดลงมาดันไปกดลงมาอ๋อเข้าใจแล้วครับเฮีย อันนี้คือรูปที่เฮียอนุมัติให้ผ่านแล้วนะครับนี่คือรูปผม ผมคิดว่ารูปนี้น่าจะประกบกับพี่ๆผมอีก2 คนได้ เอารูปพี่บิ๊กขึ้นมา ฮึบมา เนียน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  แดนบิ๊กเนียนเนียน นะ เมื่อวาน โชว์พี่บีมไป นะครับ แต่ผมก็พยายามบอก มีรูปบีมเลือกเขียนมันดูดีหมดเลย ขอรูปที่แบบ เท่าผมได้ไหม ทีมงานโอเคได้เดี๋ยวเอารูปพี่บีมมาเท่าๆกันอ่ะขอดูหน่อยรูปที่บอกเท่าๆกัน อันนี้คือเท่าแล้วเหรอ เอาเท่ากันนี้ได้ไหม เท่ากันนี้มีรูปไหม ฮึบ มีไหม เฮ้ยโหลดนาน หรือไม่มีแล้วนี่คือสุดแล้วเหรอโอ้โหบอกให้เอาก้าวพักคุ้มครองมาแต่กา อันนั้นเท่าเลยเท่ากันเลย โอ้ โอเคนี่แหละครับอันนี้คือพี่บีมเป็นตั้งแต่ตอนก่อนเข้าวงการจริงๆนะเห็นงานแบบว่าถ่ายแฟชั่นอะไรของเขาเนี่ยนะครับผม นี่คือที่บอกว่าเขาเป็นแบบเข้ามาได้อย่างใสๆเนียนๆนะครับสุดท้ายเราก็ได้ รวมวงกันจริงๆนะครับ